อ๋อ ความจริงแล้ว ผมมาที่ท่าแซะเนี่ย เหมือนมาบ้านเกิดนะครับ นี่เรื่องจริงฮะ นี่ผมอยู่ตรงนี้ ประมาณสัก2 ชั่วโมงมั้ง สวัสดีครับ ได้ฮะอยากถ่ายรูปหน่อยฮะถ่ายเต็มๆเลยครับนานๆเจอที ขอบคุณครับ รัฐบาลก็ทะเลาะกันประชาชนแม่งก็ทะเลาะกัน ไอ้เหี้ยอยู่ยากใช่ไหมไอ้สัตว์ แล้ว ได้ร้องยัง
ไม่ได้ร้องเลย
เอาก็คุยดีที่ทำไมต้องตะโกนด้วย
โอ้มันสี่ห้ารอบแล้วไงขึ้นมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ยคนรอดูอีกเยอะแยะ
อ๋อเหรอ อ่ะงั้นร้องเลยมาแล้วร้องเลย
ไม่ร้องแน่นะ
เออ
อีนะ
จะเป็นกูจะรู้จักไหม
ต้องรู้แล้วล่ะ
อ๋อเหรอ